สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าชุดนี้ได้มาจากไหนอะไรยังไงนะคะชุดนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสิทธิพิเศษนะของ Free Fire Creator เนาะก็ได้ชุดนี้มาลองใส่ก่อนนะคะ 7 วันเอามาใส่ให้ทุกคน ได้ดูอันนี้เป็น
Chegou a hora,
โซนชุดของผู้ชายนะคะ
solta o som.
ผู้ชายก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้เนาะของผู้หญิงจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนของผู้หญิงจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีอีกชุดหนึ่งมันจะเป็นชุดคลุมอ๋ออันนี้แหละชุดคลุม ชุดคลุมวันนี้นะใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ ได้มาลองใส่เหมือนกัน 7 วัน เดี๋ยววันนี้จะใส่ชุดนี้ไปลองเล่นกับเพื่อนๆกัน แล้วก็มันมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะทุกคนเปิดเข้ามาตรงนี้นะคะ เตรียมปล้นครั้งยิ่งใหญ่ เราลงไปเล่นทำ quest ค่ะทำ quest ตามนี้เลยนะ แล้วก็เก็บสะสมเหรียญตรงเนี้ยให้ครบทั้งหมดทุก quest ซึ่ง quest ทั้งหมดมันมีทั้งหมด 8 อัน แล้วเอา 8 อันเนี่ยมาแลกนี่ค่ะ skin นะคะ ต้องบอกว่าชุดของเจ้าแมวเหมียวนั่นเองเนาะ แมวเหมียวในชุดแบบว่าชุดโจรเดี๋ยวจะกดรับก่อน แล้วก็เหลืออีก 2 อันปะ save teammate แล้วก็ไม่เล่น rank เนาะเล่นทั่วไปขาดอีก 2 อัน เดี๋ยวขอไปเก็บก่อน แล้วเดี๋ยวจะเอา skin แมว อันนี้นะถ้านี้ไปซื้อได้ในร้านค้านะ 99 เพชรทุกคน แต่เดี๋ยวจะขอลงไปเล่นแบบว่าธรรมดาแป๊บ
พร้อมใช่ไหมพี่จัด
ปะกดเลย
<clears throat> อยู่เฉยๆก็น่าจะมีคนมาหาแหละไม่ต้องห่วง
อ่าวิ่งโดดมา
เดินลงมา ใครก็ได้เลยทุกคนจะรอพี่บอสค่าตีสีใครก็ได้เนี่ยครับมาได้หมดทุกคนขอแค่อย่าดักแค่นั้นแหละ เจอพี่แน็กเข้าไปแกจะหนาวอย่าดักเด้อเอาเรื่องวะ
หนาวอะไรเพิ่งตื่นเนี่ย
ใช่พี่แน็กเพิ่งตื่นไม่หนาวหรอก
<laughs>
<laughs> เพิ่งตื่นนะฮะประเด็นไม่ใช่เพิ่งตื่นด้วยนะพี่โทรไปปลุกพี่แน็กครับผม โอ้โห
เฮ้ย
น่าจะออกไปลำบาก
ก็น่าจะต้องตีกันก่อนออกไปอะนะจังหวะนี้
ยังไม่อยากรีบตายนะยังไม่อยากรีบตายนะเดี๋ยวโหลด
ไป
อยู่เราต้องอยู่ข้างในนี่ก่อนแหละใครอยู่ข้างนอกเบอร์4ระวังนะเบอร์4เฮ้ยพี่แน็ก
ตีเนี่ยแหละ
ภาษีพี่แน็ก
มันเยอะนะพี่ก็รู้มันแน็กนะพี่มันเยอะนะพี่ มันเป็นเป้ามันมองแบบมองทุกจุดเลยพี่
เห็น
ครบได้แต่ว่าหลบ
ห้
ก็ครบแบบแอบๆอ่ะ
องนั้นต้องสอง
มันมีห้องน้ำ
ใช่ห้องสมุด
ตัว
ฝั่งหนึ่งอะแต่
แต่ว่ากลัวทางขวาทางขวาจะเป็นยิงพี่ง่ายกว่าทางขวานะ
ขวามันอยู่ห้องน้ำไม้อะมันเข้าไปในห้องน้ำละ
ห้องน้ำไม้ตั้งสองตัวน่ะ
พี่อย่ารีบเดินหน้าไปใช่ไหม
เนี่ยมันโดดลงมาโดดลงมามันโดดลงมายิงฟรีได้ยิงฟรีได้ยิงเข้าไปในบ้านสิ
อยู่ท้ายเกมก่อนท้ายเกมซวยกว่านี้นะ
วิ่งชี้กำแพงเข้าไปละ
น็อกไปตัวหนึ่งอะแก
ยินซีครับสู้ๆจะตายแล้วทุกคนตอนเนี้ย
ตายไปหนึ่งนะตรงห้องน้ำยังเหลืออีกหนึ่งเอ้ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งข้างล่างดาวหนึ่ง
ห้องสมุดเหลืออีกหนึ่ง
ข้างล่างผมดาวหนึ่ง จะตายแล้วทุกคนอย่าเพิ่งพิมพ์สู้ๆเดี๋ยวอาย ดาวหนึ่ง ตายแล้วครับอย่าเพิ่งพิมพ์สู้ๆครับทุกคนจะตายแล้วตอนนี้
ห้องสมุดอีกหนึ่งตัวเธอ
เก็บไปหนึ่งมี IP ด้วยแกจะรีบมาทำไมวะนี่ทุกคน ไปตอนนี้30กว่า
แล้วดูชุดไงเขารอโดดตามวะ
ไม่แตงอ่ะ บางคนก็ดูตีนเอาใครดาวเฮ้ยพี่จัดดาวชุบได้ป่ะเนี่ยพี่จัด
เจ็บมากเจ็บมากแน็ก มันซ้ำไม่ได้ ซ้ำไม่ได้แต่เอามันก่อนใช่มันเจ็บมาก
ชุบได้ใช่ไหมโอเคจำได้โอเค พี่แน็กพี่ถอยระยะหน่อยนะพี่ไปหน้าห่วงมากพี่แน็กใจเย็น
ยิงได้ซีครบยิงได้มุมเนี้ย ตรงบันไดอ่ะ ขอบคุณครับ
โอเคพี่แน็กสวยระวังทางขวาเนี่ย พอเลยตอนนี้พอเคลียร์ตีนี้เสร็จน่าจะนู่นแหละข้างนอกเนินนี่เต็มเลย เฮ้ยพี่แน็ก
พี่รอดพี่รอดพี่รอด
โทษนะจะขอพันยาก่อน
โอเคนี่ป่ะ สวัสดีครับสวัสดีคนกันด้วยนะครับ
โอเค
คิดดีๆ
กดนะ
คิดดีๆนะครับคนนี้เป็นตัวอย่างนะสำหรับตีดัก
ต้องรีบแล้วล่ะ
ไป
ต้องรีบ
จะว่าเดี๋ยว
37 นะ
รีบย้าย
ขบวนผ้าป่าใกล้มาละ
ใช่ใช่เดี๋ยว ย้ายไปไหนน่าจะดีกว่าไม่น่าย้ายไปทางนู่นดีป่ะนี่ทางหอดูดาวดีป่ะ หอดาวน่าจะมันวิ่งง่ายกว่าคือมันวิ่งหลบได้ง่ายกว่าถ้าโดนอีกอ่ะมันน่าจะวิ่งเนี่ยเดี๋ยวเราก็วิ่งทางตู้คอนเทนเนอร์เดี๋ยว37
เป็นบดี
นี่แหละทุกคนก็เป็นตัวอย่างนะครับทุกคนใครดักตี้พี่จัสมินตี้พี่ตี้พี่แน็กไม่ใช่ก็อยู่ในตี้เดียวกันแหละใครดักพวกพี่อ่ะทุกคนตัวอย่างทุกคนตัวอย่าง
ไม่มียาเลย
มามีอีก
บัตรดีๆระวังเด้อคุณมาร์คระวังเด้อคุณมาร์ค
เธอดูข้างบนนะเดี๋ยวพี่ดูครบมาร์คให้
เอาคุณแน็กก็โดนตรงนี้อ๋อ ไม่พี่แน็กก็โดนตรงนี้
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โอเคพี่โอ้โหมันมาเต็มเลยว่ะทุกคน
ต้นไม้จะแตกต้นไม้จะแตกต้นไม้จะแตกแท็กจะแตกแล้วโผล่ขึ้นมา
มาครับเราขึ้นมาข้างบนไหม
โอเคแตกเห็นไหมทุกคนตัวอย่างนะตัวอย่างนะตัวอย่างนะ
ยิงได้นะนัดเดียว
ไม่หนึ่งละ
ดาวหนึ่งดาวสองแล้ว
ทางต้นไม้ไกลๆก็มีนะทางเนี้ยต้นไม้ไกลทางอีด้วยพี่วิ่งหนีว่ะวิ่งหนีแล้วทุกคนมาดักแล้วหนีไม่สวยนะมาดักแล้วหนีเรียบร้อยทางตี้อะครับ
ทางไหน
เหมือนข้างล่างมาร์กยิงไปอยู่
คิดดีๆนะทุกคนเราไม่ได้ตีไก่นะครับ มันอันนี้นี่ดักชัดๆเลยทุกคนทำไมดื้อกันจังวะเป็นคนดื้อขอเก็บเสียงด้วยพี่
เก็บเก็บเสียงเอาไปดิ
เขาเรียกอยากลองของ
มันดื้อจังวะขนาดเกมแรกนั่นเนี่ยเกมนี้จะเป็นไงเนี่ยเกมหน้าเป็นไงเนี่ย
เอาเก็บเสียง
ถามจริงนะชุดนี้มันชุดโจรจริงวะเนี่ยแม่งโคตรเด่นเลยเดินแถวเนี้ย ตำรวจมาจับอ่ะจริง
หลบไม่ได้อะ ต้องไปอยู่ใกล้ถังแดงน่าจะเนียน
โอ้โหแตกดิ
31 คนนะฮะให้ดูเป็นตัวอย่างนะคน 2ที่ 3 ที่แล้วนะครับตอนนี้อยู่โล่งแล้วเดี๋ยววิ่งโซนนี้ดีกว่าพี่ตอนนี้มาอยู่กับพี่จัสมินแล้วก็พี่แน็กนะทุกคนแล้วก็เป็นทางด้านของพี่มาร์คนะครับมาร์ค
ไม่น่าจะมีที่เนียนนะตรงนี้
มันทาง corner พี่ทาง corner ทางนี้ corner เนี่ย
โอเค
เนียนอยู่ เอ็นอะอีเอ็นอะ โอ้ยแกจะมากันเยอะจังวะ30 คนด้วย สีแดงไงเนียนแถว
ที่ไหน
corner ข้างในพี่ตรง แต่ว่าระวังข้างหลังเข้านะระวังหอนาฬิกาเข้านะ
ว้าย
เฮ้ยยิงเจ็บยิงเจ็บเอาเรื่องยิงเจ็บเอาเรื่องวะใครเข้าไปละ
พี่มาจัดการมาพี่
เจ็บนี่ยังไงต่อ
เจ็บหนึ่งที่เหลือเข้าลูกเข้า
หายไปไหนมันมาสอดแนมเรานี่ไงวิ่งหนีวิ่งหนีมันวิ่งหนีวิ่งหนีมาทางนี้ อ๋อนี่ไงนี่วิ่งหนีทางนี้วิ่งหนีทางนี้ โอ้โหแม่งพี่แน็กสวยพี่แน็กโอเคสวยพี่แน็กว้าว
เอา เนาะ
สวยเรื่อง อัดลูกซองเลย โอ้ยนี่น้องน้องอย่ามาดักนะฮะอย่าดื้ออย่าดื้อกันทุกคน29คน
พี่ไม่มีไอ้วอลเลยอ่ะ
ผมมีหนึ่งลูกแล้วใครมีบ้างพี่แน็กมีลูกโอ้โหพี่จัดเก็บไปเยอะเลยพี่
เอพี่
โอ้พี่เล่นกับคนอื่นพี่เก็บไม่ทันน่ะ
อยู่ที่พี่จัดหมดเลยตอนนี้
คือตี้นี้แบบว่าเอาเลย
บ่ายเพิ่งเกมแรกนะทุกคนเพิ่งเกมแรกนะฮะ มาดักได้ใบเดียวนะที่หนึ่งได้ทั้งตี้นะคิดดีๆนะคนคือบางคนคือแบบแค่คิดแบบดักดีกว่าดักเอาง่ายกว่าแต่ที่หนึ่งง่ายกว่านะทุกคน ที่หนึ่งได้ทั้งตี้ดักได้แค่ใบเดียวนะครับ
ต้องบอกว่า พวกพี่หนังเหนียวครับ ไม่ตายกันง่ายๆหรอก ถ้าไม่ใช่กับดักระเบิดอะ
เฮ้ยเดี๋ยวท้ายเกมเดี๋ยวพี่โยนระเบิดฆ่าตัวตาย
โอ้โหไป น้องชอบจะเอาแชมป์ใจเย็นไว้ทุกคน25คนเหลือตั้งเยอะนี่ตอนนี้
เอาแชมป์ดีกว่า
อู้อู้อู้ตรงนู้นมีคนตรงนู้นมีคน
รอไปรอแคมป์บางคนรอแคมป์
ทางบ้านเก่าเรา
แคน ZEECAT ก็มาอยู่ตรงไหนพี่
บ้านเก่า
ทางบ้านเก่าอ๋อ
ข้างหลังอะพี่
ทางบ้านเก่าทางริมน้ำอ่ะ
น่าจะวิ่งตามลายเรา
ไงนั่นไงนั่นไง ทางหินก้อนใหญ่ตัวหนึ่ง
เขาบวกกันอยู่นะ
เขาดักแล้วเขาเจอกันเอง เกม4นะผมมาแล้วใครไม่ทันรอเกมหน้าได้นะครับมี 3แถบนะ
มันมีต้นไม้ไกลตรงนี้ อืม ต้นมะพร้าว255เห็นตัวหนึ่งปะโอเค
มา พี่เอาชุดนี้มาจากไหนชุดนี้พี่ได้สิทธิพิเศษสิทธิพิเศษมาจากทางด้านอ๋อนึกว่าซ้ำแล้ว
ใช่ปะวะ ขาวขวาไป
ได้สิทธิพิเศษมาจาก Free Fire Creator นะครับทุกคนซึ่งน้องๆจะยังไม่ได้นะชุดนี้จะยังไม่มานะครับซึ่งพวกพี่ได้มา ซึ่งพี่ได้สิทธิพิเศษได้ทดลองก่อนนะทุกคน
ฮัลโหล friend friend ข้างหน้าไอข้างหน้าไอ
โอเค
ไป โอ้โอ้ โอ้โหเยอะจังวะเอาเรียบร้อยเนี่ยมาร์คไปแล้วพี่แน็กอยู่ตรงไหนทำไมมันเยอะจังวะ
ไปข้างข้างข้าง
ผมมารอบนี้
ขึ้นไปกันเลยปะขึ้นไปเลยปะ
ชุบได้ค่ะมาร์คชุบได้ชุบได้แน็กชุบได้
เดี๋ยวผมจุดก่อน
ถอย
ผมกดอยู่ผมกดอยู่ชุบได้ชุบได้ผมกดอยู่ มันมีไอ้รั้วกับไอ้วอดำรั้วกับไอ้วอดำโอเคไม่เป็นไร thank you พี่ รั้วกับไอ้วอดำ เฮ้ยตัวนั้นโอ้สาหัสไม่ตายเลย โอเคสวยพี่โอเคผมได้60 damage พี่แน็ก โอเคสวยงามโอ้โหอะไรเนี่ย ZEECAT
อ้าวมาร์ค
พี่มาโดนตัวสะพานยิงอ่ะ
ไปตอนไหนอะ
มาไปเมื่อกี้ไปใช่เมื่อกี้ก่อนที่จะเข้ามาโอ้
หันไปช่วยไม่ทัน
ตอนนี้19คนนะ19คนนะฮะทุกคนเหลือเยอะจังวะ ไปใครที่ยิงได้นะทุกคนใครที่ยิงพี่ยิงผมก็แกมาดื้อไงแกดื้อดักพี่ไงไอ้วอลผมหนึ่งลูกพี่
ไอว่าหมดแล้วอะ แค่ขอไอวอน โอ้โห
ศพพี่มาร์คอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ตรง
ศพคุณมาร์คอยู่ไหน
เอ้ยบันไดสะพานสะพานมีสะพานมี
เขื่อน
ระวังระวังเนี่ยเรามาย้ายเนี่ยเข้ามีโล่งอ่ะตรงนี้พี่
โอเคผมจบแล้ว
สองสามตัวมั้งตรงนั้นอะ
มา18คนนะ18
จะตายเลย เอาพี่จัดเอาเลยพี่จัด
ดาวเพจ
โอเคพี่
คิดดีๆนะคะคิดดีๆอย่ารีบมาคิดดีๆเด้อหนึ่งใบกับทายกตี้จะเอาอะไร
เข้ามา
คน
แล้วบอกก่อนยิงก่อน
ปรากฏว่าไม่มีใคร
ไม่เอา
ขอยิงวิจัด
ได้
ไอ้บ้า
มีคนได้แล้วเหรอพี่ทีมพี่ตายคือหมายถึงคือเนี่ยก็เหลืออีก3คนน่ะก็เหลือ3ใบอ่ะแล้วก็เดี๋ยวทีมพี่ได้ที่1ก็ได้ยกตีอีกอ่ะ ก็คือแจก8ใบอ่ะต่อเกมอ่ะแจก8ใบอ่ะ
แต่พวกพี่ไม่ตายง่ายๆเด้อ
แต่ว่าแน่น่ะทุกเกมถ้าปล่อยพวกพี่ที่1ก็เกินไปนะทุกคนดักขนาดนี้แล้วพวกที่พี่1อ่ะคือจะโหดขนาดไหนอ่ะต้องโหดขนาดไหนถึงจะทำได้อ่ะ
ขิงเยอะขิงไว้เยอะ
อ๋อมี 2โลกใช่กิ่งไว้เยอะก่อนเดี๋ยวเกม2 น่าจะทั้งแมป
นี่มาเอาอีก เพิ่มมาอีก3ลูก
โอ้โหวงแล้วตอนนี้14คนนะฮะ มันจะใจร้ายเกินถ้าปีนี้เราที่1มันจะใจร้ายไปวะ
โอ้ย ว่ายน้ำปะเนี่ย
วงซื้อวงไว้ทุกคนกิจกรรมสนุกสนุกพี่ซื้อวงไว้ ตอนนี้14คนนะ
แต่ว่ามีตกรถอะจริง
อยากเล่นด้วยเข้ามาได้ครับเกมหน้าเข้ามาได้ครับเกมหน้าเข้ามาเล่นได้ครับผม
นานๆทีพี่ คันนี้
เฮ้ยใครมันเรียก airdrop อะในบ้านมีตัวฮัลโหล
ไงมีในมีแคมอยู่อ่ะ
ถังใหญ่
เอ้ยระวังด้วยไอ้พี่แน็กพี่แน็กตายแตกแตก
พี่ไม่มีบอกละ
อ่ะ
อุ้ยเสื้อชมพูไอ้สาหัสนะ พันยาอยู่พันยาอยู่
นั่นไง
พี่จัดขึ้นได้เลยนะมันสาหัสโอ้พี่จัดโดนระเบิด
พี่ก็สาหัสเหมือนกัน
โอ้ขึ้นชาร์จเดี๋ยวขึ้นเลยขึ้นชาร์จพี่ชาร์จชมพูอ่ะ
เดี๋ยวปาระเบิดไล่ลงมา
เอ้ยมันโดดหนีมันโดดหนี น้องคนนั้นหัวแตก
ขึ้นบ้านไปแล้วอ่ะ กี่ตัว
ระเบิด 4ลูกไอ้วอจะพอหรือเปล่าเพื่อน
ที่ไม่มีไอ้วอลอะ
เอ้า
เอ้ยข้างบนน็อกชั้น3น็อกขึ้น
ระเบิด ใช่ใช่มันน็อกกันเนี่ยบางทีเพิ่งชุบแล้วก็
ยัดระบาดระเบิด
ระวังระวัง
เพิ่งลุกเนี่ย
เฮ้ย
เออ ปั๊บเรียบร้อยเอาตายเหรอตายเหรอ11 แพ้ 11 นะทุกคน
ไม่มีระเบิดแล้วอะ
เรียบร้อย10 แพ้10
เอ้ยระวังบนไอเนี่ยหลังคา
มันอยู่ชั้นสองอ่ะ
บอกหาห้องด้วยเดี๋ยวบอกครับเดี๋ยวบอกครับคือใครยิงตี้ใครยิงสมาชิกทีมพี่ได้เดี๋ยวรอ ติดต่อพี่มาทางเพจเลยนะครับทุกคนพี่จะขอไอดีพวกน้องๆนะครับเพราะว่า
อุ้ยโอ้โห
เอ้ย โอ้ย
กระโดดลงไปละ
เอ้ยมัน
กำลังจะวิ่ง
โดนมาโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ย
จ้ามีไอ้วอลไหมพี่
เอ้ามันไม่เห็นหรอวะ
เนี่ยเยอะเลยนี่
เอาว่ะตึงว่ะตึงว่ะทุกคน9คนว่ะเอาว่ะตึงว่ะ ตึงว่ะตึงเฉยเลย เล่นทีชิวตึงเฉยเบิดหมดละโอ้โหดูวงทุกคนวงคือแบบ
อ๋อโอ้ย ข้างบนชั้นสามพี่เมื่อกี้มันสแนปลงมายิงผม
ทำนะทำนะ
หน้าต่างยังไม่หมดหรอ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่นี่
โอ้โหเรียบร้อยหายตอนนี้เหลือ7แล้วคนเหลือ7คนสุดท้ายไม่นับเรา4คนอาจจะมีคนได้เปล่า
เอ๊ะตรงนี้มีนี่คนเนี่ย
บนบ้านมีนะพี่บนบ้านเนี่ยเอ้ย
ว้าย
โอ้
โอ้บนเขามีฮัลโหลเธอ
ไอวอลหมดว่ะ ไอวอลหมดว่ะ ใครวันนี้
บ้านมี
อ้าวไอวอลหมดโอเคยืมไอวอล7คนนะ7คน เฮ้ยใครลอยน้ำอยู่คิดว่าไม่เห็นเหรอใครลอยน้ำอยู่ใครลอยน้ำลอยน้ำอยู่
เอ้ยไอ้ลอยน้ำไว้ก่อนก็ได้ ถามจริง
<laughs> นี่ขับรถอยู่ขับรถไม่มีปานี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 
รถอะไรอ่ะอ๋อรถพี่ตั๊บขี่มาป่ะล่ะคันนั้น
<laughs> รถกบเหรอ
ไม่มีปานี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 อีกหนึ่งคนสุดท้ายน่าจะอยู่กลางนู่นแหละ
เอ้า
ยังไงหนึ่งคนไม่มีปานีนะ ไม่มีปานีเอาเรียบร้อยนะครับทุกคน
โอ้ยจะตายแล้ว เข้าหัวไม่ดาว
เกมนี้ไม่มีใครได้ครับ
ได้ไปใบเดียวอ่ะ
ได้ไปใบเดียวครับแจก8ใบได้ไปใบเดียวครับ อันนี้ไม่ได้นะอันนี้ดาวนะไม่ได้นะดาวนะไม่ได้นะ
อีกแล้ว
แจกบัตรเปลี่ยนชื่อ8ใบทุกคนได้ไปใบเดียวครับ เฮ้ยระวังนะไอ้พี่แน็กพี่แน็กตายแตกแตก
พี่ไม่มีบอกละ
อ่ะ
อุ้ยเสื้อชมพูไอ้สาหัสนะ พันยาอยู่พันยาอยู่
นั่นไง
พี่ตาขึ้นได้เลยนะมันสาหัสโอ้พี่ตาโดนเปิด
พี่ก็สาหัสเหมือนกัน